ตัวของยอดวิวเนี่ยก็บางคลิปก็พุ่งมาที่หลักล้านวิวเลยนะครับ แล้วก็บางคลิปเนี่ยก็อยู่ที่หลักแสนวิวนะครับ ก็ลองมาคิดดูว่าเราสามารถทำเป็น automation ได้หรือเปล่านะครับ ก็เลยออกมาเป็นตัวของ workflow นี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวของ result ของ workflow นี้ก่อนเนาะว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยเป็นยังไง อันนี้ก็คือเป็นตัวของวิดีโอที่เราสามารถ gen ออกมาได้นะครับ แล้วก็ต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์ บาทนะครับ คือไม่มีค่า เอ พี ไอ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลักการคร่าวๆเนี่ยเราใช้เครื่องมืออยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของ FFmpeg เนาะในการ render วิดีโอ แล้วก็ใช้ตัวของ YTDip ในการดาวน์โหลดพวกคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ เป็น free footage แล้วก็เป็น free background music นะครับ ก็สามารถเอา สอง อันนี้มารวมกัน แล้วก็ทำการเขียนข้อความทับลงไปสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ตัวของ workflow นี้นะครับ step by step ก็มาเจอกันได้ที่หน้าช่องของผมนะครับ ผมต้นครับ เราเจอกันครับ